มางานบวชน้องเบนพี่น้องเพิ่นบวชมืออื่นดอกว้าเพิ่นแม่นดอกเพิ่นโกนผมมืออื่นก็ดอก เพิ่นเป็นนาคมืออื่นแต่ว่ามือเนียน มาก่อนพอมืออื่นน่ะปีฤดูกาลอยู่อุดรธานี
พอโกนก่อนเลยเดี๋ยวปะ
อืม
หืม
เขากดไปถ่ายได้ปะ
กูไปหาก่อนนะบอสักเสียนสองเสียนแล้วก็มาไปในอันถวยไว้
มามาไป
นี่คืองานบวชนะครับแต่ว่ายังไม่ได้บวชนะครับงานอุปสมบทของน้องเบนแล้วก็ใครคนหนึ่งนะ
ผู้เดียวครับผม
ผู้เดียวเดียว
แม่น
โอ
บาสบผู้เดีย้ว
ใจหมอลำต่างหากแต่มือ
อยู่วัดครับผม
อืม สวัสดีฮะหน้าตาคุณคุณนะตัวนี้ สวัสดีครับ
บาสแขกมาก่อนก็มี
โอ้โห มาถึงแล้วจังหวัดร้อยเอ็ด
เสรภูมิ
อำเภอ
อำเภอเสรภูมิ
ศรีรภูมิ
ไกลให้
นอนแปดตื่นเวอร์
นี่ไงต้มที่อยากกิน
อ๋อ
ก็คือแบบว่ามือนั่นบางคนถามว่าเอามือเอามือคือประมาณมือมือนั่นสิได้เดินทางไปอุดรไปปีฤดูกาลแล้วมันก็สิอิมรุมซุมซวยพี่น้อง มากกว่าลองหนาตอนน้องพี่น้อง อืม
อืม
นะครับผมอ่าพี่น้องชาวค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคใครอยากร่วมทำบุญกับน้องก็สามารถทักที่ Facebook น้องเบนเมืองศรีได้เลยนะครับพี่น้องทักทักหาน้องแต่เรื่อยใช่แหละผู้สิบนั่นน่ะ
อืม มาแม่มาเขากล้องแม่
มาลำล่าอุปสมบทนะ
อบ ฮะที่บวชแล้วคือออร่าแต่ว่า
โอ้ย
เป็น
มา
ออนไลน์
อองอองออง
คือหมาคือพองใสแท้
นาคือฟองใสแท้
บ่บวชตลอดติสัน
บวชไปแล้วตลอดแต่ละ
หมอ
สักปีสักเดือนหนึ่ง
สิบมือกับพ่อ
บวชอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
ยี่สิบหกครับผม
ยี่สิบหกปีแล้ว เรียนยี่สิบหกปีแล้วกับบวชทดแทนบุญคุณบิดามารดาตาม อ่าพุทธศาสนาของเฮานะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้เฮาจะกิน เบิ่งกันมาเมนูอาหารหลายบ่สิใส่ซองตามอาหารเมนูเด้อมื้อนี้เด้อ
ซิมก่อนตั้งแต่ซอง
<laughs> นัวหลายใส่หลาย <laughs> นัวหน่อยก็ใส่หน่อยเอาเป็นสิน้อยดอก
ผม ผมสุรสยังบอเป็น
เออแต่ผมรอมาใส่อีก พรุ่งนี้พรุ่งนี้มีบ้างพรุ่งนี้มีงานอะไรพรุ่งนี้มีอะไรบ้างเนี่ย
อุ้ยเราแซ่บมาก
วงตอนเช้าตอนบ่ายกลางวันก็เป็นแบบแขกไปทำงานบอก
เนี่ยครับ
กลางคืนเป็นยังไงกลางคืนเป็นหมอลำเป็นยังบอก
หมอลำครับ
แล้วมือต่อมากับจัง
หมอลำมู
มือต่อมากับจัง
หมอลำมู
บอบวชเลย
เขาวะอ๋อ
เขาเลย
บวชมืออื่นเลย
แม่น
อ๋อแต่หมอลำกับเบิงไป
หาโมง
อืมคุณแม่ไปไหนแม่นอนเหรอ
แม่น เขาไม่เห็น
โอ้ยเราเฮสไตล์มันตรงนั้นหรอกอืม นะครับผมใครอยากถ้าสมมติ เอฟ ซี เขาทักว่าอยากอนุโมทนาบุญเนี่ยก็ทักมาหาน้องเบนบอก
หรือเบิ่งอยู่อั่นหน้าเฟซก็ได้ครับเพราะว่าลงไว้แล้ว
เบนเมืองเซบอกเฟซเออใครอยากแบบว่าโอนมาสินะเขาเมียเขามาเบื้องหรือว่าลงเซนี่เดี๋ยวบอก
แม่นครับ
ลงกัน
เขียนไปในคลิปนี่
โอเคเหรอ
เออเขียนไปเลย
โอเคได้
ที่ว่ากรโพเหนือนี่
อืม
ได้
โพใต้ เข้าไปเลยบัญชีอย่างอยากใครอยากทำบุญให้น้องก็เป็นชื่อน้องเลยนะคะแบบร่วมทำบุญสินะไม่ต้องทักมาหาข่อยเด้อไม่ต้องไม่ต้องโอนมาทางข่ายเด้อมันถึงอยากบุญบ้ายโอนขอหาน้องเลยบุญโดยตรงเลย
ถ้าโอนทางไข่ก็คือว่าโอนต่อ
บอกทางบ้าน
บ่ บ่เห็น
มาลงหน้านะครับมาแล้วนะครับผมงานบวชของน้องเบนนะครับโตเกียวมิวสิกนะครับขออนุญาตกินข้าวกันแบบหิวข้าวแห้งไม่ได้กินแต่เมื่อวานหัวสิมากินงานบอกแล้ว หย่องยึงทองมาทาเมแซมปาร์ตมานำทางกวนพี่น้องมาสิบ่ย่าง มาบ่คือมาบ่ได้นอนมาสามมือ ฉันก็เซมนี่กับฉันก็มันมาเดี๋ยวอะไรนอนเดี๋ยวฉันฟังเพลงไปซื้อ อูดหูฟังนี่ระเบิด เขามาหลับ
วายุทางมาหูฟังเห็น
ทางป่าเหรอ
ช้างป่าได้ออกมาจากป่าแล้วสู่ป่าเรียบร้อยแล้วนะครับ